สวัสดีครับ ผมช่างหม่องครับ วันนี้มาดูเครื่องซักผ้านะครับ ลูกค้าแจ้งว่ามีน้ำหยด กลางเครื่องครับ แล้วก็ซักไปน้ำในถังก็แห้ง เครื่องเติมน้ำตลอด ผมมาตรวจเช็คสรุปว่า วาล์วน้ำ น็อตฝาวาล์วน้ำหลวมนะครับ ผมเลยขันเข้าไปให้แน่นนะครับผม ผมขันให้แน่นเลยครับ แล้วผมก็จะลอง test เติมน้ำเข้าไปนะครับผม ผมเติมน้ำเข้าไปครับ เติมน้ำเข้าไปเสร็จสรุปน้ำไหลออกท่อน้ำทิ้งครับผม ผมก็เลยมาตรวจชุดครับ สรุปว่าสลิงมันตึงนะครับ มันดึงวาล์วน้ำไว้ตลอดนะครับ แล้วก็ชุด ดึงวาล์วน้ำมี cable tie รัดด้วย ไม่รู้ว่าพลาสติกข้างในจะแตกหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ถอดออกมาครับ ของเก่าสลิงเหมือนจะสั้นกว่าของใหม่นะครับผม แล้วก็เหมือนจะมีย้ำหัวไว้ใหม่ด้วยครับ แล้ววันนี้ก็มี cable tie รัดครับ เก่านะครับ ผมก็เลยไปซื้อ